สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ UTeach We Teach Everything เราจะมาลองทำตัวอักษรที่มีพื้นหลังเป็นรูปภาพ background กันนะคะ โดยใช้ PowerPoint อ่ะ เรามาลองดูกันว่าทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยเปิด
เปิด PowerPoint ขึ้น
PowerPoint ขึ้นมา อ่า เปิด PowerPoint ขึ้นมา Blank Presentation นะคะ Blank นี่ก็คือ
Blank Presentation Blank
อ่ากระดาษว่างๆเลย เอากระดาษว่างๆมา หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ Insert และก็ตามด้วย WordArt ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวไหนก็ได้เลือกมาสักตัว หลังจากนั้นเราก็เขียนข้อความที่ต้องการลงไป UTeach หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Home นะคะ แล้วก็เลือกขนาด อ่ะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ แล้วก็เลือก Style เลือก Style Theme Fonts นะคะ เอาอะไรดี ง่ายๆละกัน อ่ะ ประมาณนี้ เราจะได้ตัวอักษรเรามาแล้ว หลังจากนั้นไปที่ Insert เหมือนเดิม Shapes and then Rectangles นะคะ Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง อ่ะ กดไปครอบให้เต็มตัวอักษรนะคะ หลังจากนั้นเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย Rectangle เอาไปไว้ข้างหลังนะคะ Send to back หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ Shape Format ตรงนี้ Shape Format อ่า แล้วก็คลิกที่พื้นหลังของเรา จากนั้นคลิกที่ตัวอักษร อ่ะ กด Control นะคะ กด Control ก่อน แล้วก็คลิกที่ตัวอักษร อ่า แล้วเราก็ไปที่ Shape Format หลังจากนั้นไปที่ Merge Shapes ตรงนี้นะคะ Merge Shapes ก็คือการรวมกันของรูปร่างนั่นเอง เราไปที่ Intersect ก็คือการตัดเส้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า อันที่อยู่ด้วยกันร่วมกันอยู่ก็คือจะจะตัดออกมาแค่นี้ อ่า แล้วก็กดไป inter intersect shapes โอเค เราได้ออกมาแล้วนะคะ อ่า หลังจากนั้นไปที่ insert เหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่ pictures this device ก็คือรูปภาพเนี่ยให้เลือกรูปภาพ แล้วก็อยู่ในเครื่องของเราก็ this device คือคอมเครื่องนี้นั่นเอง แล้วก็เลือกมาเลยว่าเป็น picture รูปไหนดีเอ่ย อ่ะ big city เหมือนเดิมนะคะ คลิกขวา แล้วก็ send to back เหมือนเดิม อ่า เห็นไหมตัวอักษรเราเป็นทึบๆนะคะ เราไม่อยากให้มันทึบมันบัง อ่า วิวของเราอยู่ใช่ไหม ไปที่ Shape Format ค่ะ Shape Format เหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ Shape Fill หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่ More Fill Colors อ่า แล้วก็เราจะเห็นนะคะ Transparency อยู่ข้างหลัง Transparency ก็คือการโปร่งใสนั่นเอง ความโปร่งใสนั่นเอง คลิกไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็คลิกโอเคเลย อ่ะ เราจะเห็นตัวอักษรของเราไม่บังวิวเลยนะ แล้วนะคะ โปร่งใส อ่ะ ขยับตามที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นคลิกที่ background ของเรานะคะ background ของเรา แล้วก็กด Control แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรของเรา อ่า หลังจากนั้นก็มาที่ Shape Format เหมือนเดิม Merge Shapes แล้วก็ Intersect เหมือนเดิมเลยค่ะ แทน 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 เราจะได้ออกมาแล้วกับตัวอักษรที่มีพื้นหลังเป็นรูปภาพของเราเลยนะคะ อ่า คลิปนี้ก็เป็นสั้นคลิปสั้นๆ หวังว่าทุกคนคงจะได้อะไรจากคลิปนี้นะคะ การใส่รูปภาพในตัวอักษรนะ โดย PowerPoint โอเค แค่นี้แหละค่ะ เรามาลากัน Bye bye. I hope everyone have a nice day.